ครับเล่มนี้ก็เป็นอีกเล่มหนึ่งที่อยากฝาก ให้คนทำงานด้วยกันแล้วก็คนที่อ่านการ์ตูน เพราะว่า ด้วยความที่ทำงาน เคยทำงานมือมาก่อนแล้วก็พอพักหลังด้วยชีวิตมันเร่งรีบอ่ะก็ทำงานด้วยคอม มานานมากแล้วจะเติมไฟให้คนที่ทำงานด้วยกันแล้วก็คนที่กำลังจะหันมาทำงานด้านเนี้ยครับเราก็เลยทำงานชิ้นนี้ออกมาเป็น งานที่ทำ มือทั้งเล่มก็คือต้นฉบับ ใหญ่เท่านี้เลยแล้วก็ ตัดเส้นด้วยมือลงสีด้วยมือฮะก็มันจะประมาณ แบบ แบบนี้ อะไรประมาณนี้ เหมือนสิ่งที่ผมต้องการจะสื่อก็คือ ไม่รู้ว่าเราเราต้องไม่ทิ้ง งานที่เป็น original แบบนี้ครับใน แม้ในโลกที่มันจะแบบ ดิจิตอลแบบนี้ก็ตามอะผมว่างานแบบนี้มันยังมีคุณค่าและมันก็สำคัญอยู่ ก็เลยอยากจะฝาก เล่มนี้ไว้ ถ้าไม่รู้จะอ่านเล่มไหนนะเปิดเล่มนี้ก่อน แล้วในอนาคตอาจจะปีหน้าเนี่ยผมก็จะทำซีรีส์ต่อเนื่องแล้วก็จะพยายามหาลูกเล่นใหม่ๆมาใส่ในหนังสืออาจจะเป็น pop-up อะไรอย่างงี้ก็ได้